Voice of power.
รวมเรื่องราวน่ารู้ รวมหลายกระบอกเสียง
เรื่องราวผู้มีความหลากหลายทางเพศ
เรื่องราวของเด็กๆ
เรื่องราวผู้สูงอายุ
เรื่องราวของสตรี
เรื่องราวเยาวชนและผู้พิการ
รวมอยู่ที่นี่ Voice of Power เสียงนี้เพื่อสังคม ตีแผ่เรื่องราวสังคมที่น่าสนใจกับคุกกี้พัชราวลัย เด่นนิติรัตน์
อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครละกึก
เล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟัง
ช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะในช่วงที่สองนี้นะคะอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อต้นรายการว่าวันนี้เรามีเทปพิเศษจะได้พบกับคุณอิงฟ้าวราหะกับประเด็น LGBTQ นะคะซึ่งคุณอิงฟ้าวราหะนะคะเรียกว่าเป็นสาวที่มีความสามารถรอบตัวค่ะทั้งความสวยความคิดทัศนคติรวมไปถึงลูกคอของการร้องเพลงที่ไพเราะด้วยนะคะซึ่งเห็นได้แล้วว่าความสวยความคิดความสามารถของเธอนี้นะคะก็สามารถพาเธอไปสู่ความสำเร็จและสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ได้ในที่สุด จริงๆแล้วเขาเป็นหมอทำขวัญนาคที่สวยที่สุดในประเทศด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ตอนนี้คุณอิงฟ้าอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับคุณอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Voice of Power เสียงนี้เพื่อสังคมนะคะ ก่อนอื่นรบกวนคุณอิงฟ้าแนะนำตัวของกรุงเทพมหานครแบบเป็นเวอร์ชั่นแหล่ให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะ
อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครและคือ
เป็นเสียงที่ไพเราะมาก ยินดีต้อนรับจริงๆค่ะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกัน วันนี้ค่ะคุณอิงฟ้าคะกี้ได้มีการพูดคุยกับคุณผู้ฟังเกริ่นมาอย่างต่อเนื่องละในเรื่องของ LGBTQ ในเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนะซึ่งทางรายการเราเนี่ยค่ะก็ได้มีการรณรงค์แล้วก็มีการพูดคุยเล่าสู่กันฟังในประเด็นเรื่องนี้มานานพอสมควรแต่ว่ามันสะดุดใจตรงที่คุณอิงฟ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็มองเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่รวมไปถึงอยากจะรณรงค์ให้มีพื้นที่ของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยตรงนี้ต้องขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่าคุณอิงฟ้าเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับ LGBTQ ในปัจจุบันบ้างคะ
ฟ้าคิดว่ามันเป็นยุค สองพันยี่สิบสอง แล้วอะเนอะหลายๆอย่างมันควรที่จะเป็นมองว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าด้วยในสังคมไทยตอนนี้ยังมองว่ากลุ่ม LGBTQ ยังเป็นเรื่องไม่ปกติอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรสำหรับคนที่มองว่า เอ๊ะมันยัง มันยังไม่ถูก มันยังไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสำหรับตัวฟ้าเนี่ยที่เรามองมาเราจะเห็นคนรอบข้างเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้า ช่างทำ ช่างทำผม หรือว่าเพื่อนฟ้าเองเนี่ยที่โตมาด้วยกัน เขาก็จะอยู่ในกลุ่มคนพวกนี้ ซึ่ง แอล จี บี ที คิว ต้องบอกว่ามีในสังคมไทยมานานมากๆแล้ว ไม่ใช่แค่ในสังคมไทยแต่มีถึงทั่วโลกนะ มีมานานแล้ว เอ่อ เขาคุณภาพการใช้ชีวิตของคนกลุ่มนี้ เขาก็ใช้ชีวิตเทียบเท่าหรือว่าเท่าเทียมกับคนทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพในการทำงาน หรือว่าศักยภาพในการใช้ชีวิต เพียงแต่ว่าสิทธิ์ต่างๆที่ควรจะได้รับเนี่ย มัน มันยังไม่เท่าเทียมกับเพศสภาพอื่นๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นในเรื่องของการให้ความสำคัญด้วยนะกี้ว่าบางคนเนี่ยก็มองข้ามเรื่องนี้ไป
ใช่
บางคนก็มองว่าก็ก็เป็นก็เป็นไปสิ ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย หรือว่าการดูโดนดูถูกเหยียดหยามรวม่ไปถึงประเด็นในเรื่องของการบูลลี่ด้วย
ใช
คุณอิงฟ้ามองยังไงบ้างกับการที่สังคมไทยของเราเนี่ยมองความต่างตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการบูลลี่เกิดขึ้นในสังคมอะค่ะ
อืม ฟ้ามองว่ามันห้ามกันยากมากเลย มันอยู่ที่ทัศนคติของคนเลยเนี่ย จึงจะบอกกับเวลาที่เราพูด เรามักจะพูดกันเสมอ แล้วก็แจ้งกันเสมอว่า เอ้ย เรื่องการบูลลี่เนี่ยมันไม่ดีนะ การดูถูก หรือว่าการตัดสินคนอื่น โดย ด้วยเพศสภาพเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้ว แล้วฟ้าเชื่อว่าคนทุกคนน่าจะรู้ แต่ว่ามันห้ามกันยากเหลือเกินกับคำ คำการวิพากษ์วิจารณ์อะไรเงี้ย สิ่งสำคัญเลยอยากจะบอกกับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ว่าเราไม่สามารถห้ามกับความคิดของคนอื่นได้เลยอะ แต่ว่าเราสามารถที่จะจัดระเบียบความคิดของเราได้ และใช้ชีวิตของเราให้แบบมีความสุข แล้วก็เป็นปกติ แล้วก็สนุกได้ในทุกๆวันอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
ก็คือเราไม่ต้องมองว่าเราเป็นคนที่แตกต่างอะนะคะท่านผู้ฟัง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
เราก็คือคนคนปกติอะนะคะ ถ้าพูดถ้าพูดกันทั่วไป อย่างกี้เองก็มีกลุ่มเพื่อนที่เป็น
<chuckles> ค่ะ
แอล จี บี ที เป็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีความครีเอทีฟแล้วก็ความคิดที่สร้างสรรค์พิเศษมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
คนเพศเพศอื่นๆนะคะ เพราะว่าด้วยด้วย
ใช
ด้วยมั่นติดตัวมานะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลย ในเรื่องของความสามารถในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือการครีเอทีฟในเรื่องต่างๆ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าในสังคมนะคะ คุณอิงฟ้าไม่ว่าจะเป็นการออกแบบชุดของการเดินแบบเนาะ หรือว่าในเรื่องของการโพสท่าหรือการแต่งหน้าก็จะเป็นเพศที่สามทั้งนั้นซะส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าเนี่ยเพราะว่าความสามารถที่มันโดดเด่นนะคะ
ใช่
คุณผู้ฟัง วันนี้เราเลยนำมาพูดคุยกันนะคะ ว่าเราอยากเห็นสังคมมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการยอมรับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว มากขึ้น ทีนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างค่ะ
ค่ะ
คุณอิงฟ้า มันแน่นอนแหละว่าคนมันก็จะมองต่างด้วยเนาะว่ามันไม่สามารถคบกันได้หรือว่ามันไม่สามารถมีความสัมพันธ์ได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าคุณคนละเพศกัน ความรักก็คือผู้ชายผู้หญิงอย่างเดียว
อืม
อ่ะ ตรงนี้คุณอิงฟ้ามีอะไรอยากจะบอกบ้างคะ
มันความรักมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราแค่เราแค่สัมผัสมันได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้จำกัดเลยว่าคุณจะต้องเป็นเพศสภาพใด ความรักมันอยู่ที่คนสองคนฟ้ามองว่ามันสวยงามเสมออะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ มันอยู่ที่ความเข้าใจเลย เราที่ผ่านมาเราจะเห็นตลอดเลยว่าแม้กระทั่งหญิงหญิงคบชายมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ บางคนชีวิตก็ไม่ได้มีความสุข ความรักมันก็ไม่ได้มีความสุข เพราะฉะนั้นหรือเป็นเพศไหนก็แล้วแต่คบกันมันจะเราจะไม่สามารถ รู้ได้เลยว่าคบกันแล้วมีความสุขหรือว่าตอบโจทย์ไหมทุกอย่างฟ้ามองว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจ ถ้าคนเรามันเลือกที่จะคบด้วยความเข้าใจแล้วก็ยอมรับกันได้เพศไหนมันก็มันมันไม่ได้สำคัญ
อืม
สำหรับเรื่องนี้
อืม จริงค่ะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่เรามองกันนะคะ อย่างเราเนี่ยคบสมมุติว่าผู้ชายคบผู้หญิง ผู้หญิงคบผู้ชายเรายังมีปัญหากันเลย เรายังทะเลาะกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความเข้าใจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ฟัง เราอย่ามีเส้นกั้นดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะว่าชายจะต้องคบหญิง หญิงจะต้องคบชายเท่านั้น จริงๆแล้วเนี่ย
ใช
เขาเรียก่ว่า เอ่อ ความมีความมีจิตใจที่ดีต่อกันดีกว่าค่ะ มีจิตใจที่ดีต่อกัน แล้วก็
ค่ะ
ดูแลกันได้ ไม่ว่าจะเพศไหนยังไงมันก็ ก็ไปต่อได้อยู่ที่คนสองคนด้วยนะคะ ในประเด็นของเรื่องนี้เนาะ
ใช่
วันนี้ค่ะที่เราเชิญคุณอิงฟ้ามาพูดคุยใน แอล จี บี ที เพราะเราเห็นว่าคุณอิงฟ้าเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้บ่อยนะคะ แล้วก็มีการใส่ใจอะนะคะ ใน ในประเด็นเรื่องนี้ ถ้าถามถึงในหัวข้อของการทำงานบ้างค่ะคุณอิงฟ้า
ค่ะ
ในกรณีที่สังคมไทยเราตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
มีรับสมัครงานมากมายเลย แต่จะมีบางองค์กรแบบว่า question mark หรือว่าทดไว้เลยในใจว่าไม่รับผู้มีความหลากหลายทางเพศ อ่ะ ตรงนี้คุณอิงฟ้ามองว่ายังไงคะ
เนี่ยแหละค่ะที่ที่มันคือปัญหา หลักของคนที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่เขาถึงต้องออกมาเรียกร้องว่าคุณภาพในการใช้ชีวิตหรือการทำงานของเขาเนี่ยมันไม่ได้แพ้หรือเผลอๆอาจจะมีพรสวรรค์มากกว่าด้วยซ้ำในการทำงาน แต่ว่าการยอมรับหรือว่าการมองว่ามันเป็นเรื่องปกติเนี่ยสังคมไทยเนี่ยมันยังถูกจัดหรือว่าถูกตัดสินว่ากลุ่มคนพวกนี้ยังเป็นกลุ่มที่ ผิดปกติอยู่นะยังดูแบบว่าไม่โอเคอยู่ ซึ่งมันควรจะได้รับการเปิดกว้างในมุมมองของทัศนคติของไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นบอสหรือเป็นเจ้าของบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างที่ฟ้าบอกไปอ่ะควรจะแบบมองมุมมองใหม่ว่านี่คือยุค สองพันยี่สิบสอง แล้วมันไม่ใช่แค่ โลกเรามันพัฒนาแบบด้วยเทคโนโลยีอย่างเดียวแต่ว่ามันต้องมันต้องหมุนไปตามแบบทัศนคติของคนคือมันต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยมันอยู่ที่มุมมองของคนเลยค่ะใช่
ค่ะ มันอยู่ที่มุมมองของคน มันอยู่ที่ทัศนคติ ไม่ใช่การตัดสินกันที่รูปลักษณ์ภายนอก
ใช่ แค่เปิดใจยอมรับเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
จริงๆ แค่การเปิดใจยอมรับเนี่ยค่ะ มัน มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากนะคะ แต่ว่ามันมักที่จะ
ใช่
ถูกหล่อหลอมมาในสังคมไทยของเราอย่างนานมาแล้วค่ะ ในเรื่องของความคิดแบบนี้หรือว่าทัศนคติมุมมองนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะคะ คุณผู้ฟัง
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ที่จะต่อว่าใคร แต่ว่าเราพยายามให้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรนะ ซึ่งในปัจจุบันค่ะคุณอิงฟ้าคะ มันก็จะมีประเด็นของน้องๆเยาวชนที่ค้นพบตัวเองเจอแล้ว อ่ะ เพิ่งมาเจอตอนโต เพิ่งมาเจอตอนมหาวิทยาลัย หรือเพิ่งมาแตกหนุ่มแตกสาวโตเป็นสาวกันตอนที่มีอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเขาไม่กล้าที่จะบอกผู้ปกครองทางบ้าน หรือเขากังวลใจว่าทางบ้านต้องไม่เข้าใจเขาแน่ๆเลย หรือว่าซ้ำร้ายที่สุด มีเหตุการณ์ที่น้องๆกลุ่มนี้เนี่ยฆ่าตัวตายด้วยเพราะว่าเครียด เกิดจากการเครียดที่ที่บ้านรับไม่ได้ หรือไม่รู้จะบอกที่บ้านอย่างไร ออกจากบ้านเป็นสาวกลับบ้านมาเป็นแมนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้คุณอิงฟ้ามีอะไรอยากจะให้กำลังใจหรืออยากจะแนะนำอย่างไรบ้างคะ
อืม เรื่องนี้เนี่ยฟ้าเคยพูดในในไลฟ์สดของตัวเองบ่อยมาก แล้วก็จะมีน้องๆที่โดนปัญหาแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเลย บางคนทักแชทมาบอกว่าพี่ฟ้าหนูเครียดมากเลยกับการที่พ่อแม่หนูยังไม่เปิดใจยอมรับใช่ไหมคะ จะบอกว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยเราต้องเริ่มจากหนึ่งคือมันต้องเปิดใจคุยกัน อันดับแรกเลยคือเปิดใจคุยกัน เพราะว่าครอบครัวนะมันเป็นฐานแรก ครอบครัวเนี่ยเป็นฐานแรกของเด็กคนหนึ่งเลยที่จะเติบโตมาแล้วเขาจะมีคุณภาพในชีวิตอะแบบไหน บางคนครอบครัวเปิดใจยอมรับฟ้าเห็นนะว่าเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาจะมีกำลังใจที่เขาไม่ต้องเดินออกไปหากำลังใจข้างนอก หรือไม่ต้องไปขอความอบอุ่นจากคนข้างนอกบ้านเลย แต่กับครอบครัวบางคนที่เด็กก็มีศักยภาพไม่แพ้กัน แต่เขารู้สึกว่าทำไมชีวิตเขา เขาไม่ได้รับกำลังใจจากคนในครอบครัว หรือว่าแรงสนับสนุนจากคนในครอบครัวเลย เพราะว่ามันยังเป็นครอบครัวที่พูดตรงๆว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความลับต่อกันเนี่ย ความสนิทสนมหรือความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นการที่เรามีครอบครัวมีลูก พยายามที่จะเปิดใจคุยกันในทุกๆเรื่อง เหมือนกับครอบครัวฟ้าอย่างเงี้ย เปิดใจคุยกันนะ อย่างตอนเนี้ย อย่างแม่ฟ้าเองเนี่ย เขาก็รู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มของ LGBTQ ซึ่งเขาก็ไม่เป็นไรเลย เขามองแค่ว่าขอแค่ลูกเราเนี่ยมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วก็สามารถที่จะทำงาน สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้แบบไม่เดือดร้อนใคร มีความสุข อันนั้นคือสิ่งที่เขาพอใจแล้ว เพราะฉะนั้นบางครอบครัวก็ควรที่จะรับฟัง คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะเป็นผู้ฟังที่ดีอย่างเงี้ย ควรที่จะเปิดใจยอมรับ เพราะว่าคุณคือฐานแรกของเด็กคนหนึ่งที่จะ ที่ <coughs> จะเติบโตในสังคมได้ ว่าเขาจะเติบโตมาในสังคมคุณภาพแบบไหนเท่านั้นเอง
แล้วอย่างน้องๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เอ่อ เขาก็ไม่รู้จะเริ่มต้นจากจุดไหนก่อน ตรงนี้คุณฟ้ามีอะไรอยากจะแนะนำเด็กๆบ้างไหมคะ
ค่ะ อันดับแรกคือเราก็ต้องรู้ตัวเองก่อนเนาะ แล้วก็มั่นใจว่าเราสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันมันเป็นจริงใช่หรือไม่อะไรเงี้ย ก่อนที่จะตัดสินใจที่เราจะก้าวเดินไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ย สิ่งแรกก้าวแรกเลยฟ้าเชื่อว่า ยังไงท้ายที่สุดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ ก็รักลูกอยู่ดีเนาะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการปรับตัวหรือว่าปรับมุมมอง แล้วแต่บางครอบครัวอาจจะมากอาจจะน้อย สิ่งแรกเลยก็คือหนึ่งเราก็ต้อง กล้าที่จะเปิดเผยตัวเองก่อนกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เข้าไปพูดเลย คุยเลย ตรงๆเลย เพราะว่าการคุยกันแบบตรงๆเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง อันนี้เราก็มันอยู่ที่มันอยู่ที่ครอบครัวของแต่ละคนด้วย ซึ่งก็พูดยากมากๆเลยตรงนี้เนาะ แต่ฟ้าเชื่อว่ายังไงเนี่ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่เขารักเราจริงๆเนี่ย เขาจะเปิดใจรับฟัง แต่อาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงว่าเขาจะ ยอมรับ ได้ตอนไหน แต่อย่างน้อยคือขอให้ได้บอกตรงๆไปก่อน ดีกว่าเราเราเก็บความลับซึ่งกันและกัน มันจะทำให้ความอย่างที่บอกมันจะทำให้ความสนิทในครอบครัวมันน้อยลง
ก็คือสั้นๆเลยก็คือในเรื่องของความเข้าใจนะคะคุณผู้ฟังความเข้าใจในครอบครัวเนี่ยมันมันสำคัญจริงๆค่ะคุณผู้ฟัง
ใช่
พอกี้ก็พอทราบมาเหมือนกันว่า คุณฟ้าเนี่ยก็มีความสนิทสนมกับพ่อเนาะอย่างกี้เนี่ยก็มีความสนิทสนมกับคุณพ่อเหมือนกันทีเนี้ยถ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องของ
ค่ะ
แอล จี บี ที เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะไม่ว่าเราจะมีเพื่อนมีแฟนทะเลาะกับใครมาคุณพ่อเนี่ยเป็นบุคคลที่เราสามารถคุยได้จริงๆคุณแม่ก็จะเป็นฟีลเหมือนแบบปรึกษาเรื่องของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงอย่างนั้นต้องยังไงแม่อย่างนี้ต้องยังไงแต่คุณพ่อเนี่ยในเรื่องของ อะไรที่คุณแม่ไม่รู้เนี่ยเราสามารถพูดคุยกับคุณพ่อได้บางคนมองว่าคุณพ่อเป็นผู้ชายเราเราไม่รู้จะสนิทสนมยังไงอันนี้อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะคะคุณผู้ฟังถ้าเราได้ลองเปิดใจกัน
ค่ะ
นะคะอย่างที่คุณอิงฟ้าบอกว่าในครอบครัวเนี่ยต้องมีการเปิดใจแล้วก็เข้าใจยอมรับซึ่งกันและกันมันจะมีความอบอุ่นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เรียกว่าความสนิทเนี่ยมันจะมีเพิ่มมากขึ้น
ใช่
นะคะในประเด็นของ แอล จี บี ทีคิวเราคุยกันมาสักพักนะคะเราก็จะได้เห็นถึง
ใช่ค่ะ
การขับเคลื่อนของเราทั้งคู่นะคะในการเป็นกระบอกเสียงนะคะหรือในการช่วยกันรณรงค์ให้มีพื้นที่ของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะผ่านทางรายการของเรานะคะทีนี้เนี่ยเรามาพูดคุยถึงคุณอิงฟ้าบ้างนะคะได้ข่าวมาว่าติดตามอยู่นะกี้ติดตามอยู่ตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะดีใจมากๆที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมงมาลงที่คุณอิงฟ้าเนาะเพราะว่าจากที่ติดตามรายการหรือว่าไปประกวดร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณอิงฟ้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมากซึ่งมันมันมันตอบโจทย์มากกับการที่แบบ
ค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรหญิงแกร่งนะคะ หญิงแกร่งนะคะ ที่ ที่สามารถยืนหยัดด้วยขาตัวเองได้ หรือว่าสู้ด้วยตัวเราเองได้โดยที่เราไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งใครนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ คุณอิงฟ้าช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าทำอะไรยังไงมาก่อนกว่าจะมายืนจุดนี้ แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรถึงทำให้มาตัดสินใจประกวด Miss Grand คะ
อืม ฟ้าชอบบริบทของเวทีเนาะ เราก็ติดตามเวที Miss Grand มาสักพักอยู่พอสมควรเลย เราจะเห็นเลยว่าเสน่ห์แล้วก็ความต่างของเวที Miss Grand เนี่ยคืออะไร ซึ่งเรารู้สึกว่ามันตรงกับเราจังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็นางงามเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ฟ้าก็ ก็อยากเป็นมาตั้งแต่เด็กเพียงแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีความมั่นใจ ในเรื่องของการที่จะเป็นนางงาม แต่พอด้วยความเราเติบโตมา เราใช้ชีวิตเราเห็นนู่นนี่นั่น เรารู้สึกเอ้ยจริงๆเราก็สามารถ ผู้หญิงคนนึงก็สามารถเป็นนางงามได้เช่นกัน ถ้าเรามีความกล้าที่เราจะแบบลงมือทำอะไรเงี้ย พี่ฟ้าก็เลยตัดสินใจลงเลย แล้วก็ต้องเป็นเวที Miss Grand เท่านั้น เพราะคิดว่า บริบทของเวทีแล้วก็ความเป็นตัวเราเนี่ย มันน่าจะไปด้วยกันได้ได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำในเรื่องของหมอทำขวัญนาคมาก่อนถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ ซึ่งหมอทำขวัญนาคเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยทุกคนก็จะจินตนาการว่าต้องเป็นผู้ชายหรือว่ามีอายุหน่อยอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยเป็นหมอทำขวัญนาคที่อายุน้อยแล้วก็สวยมากนะคะ
อืม
อันนี้นี่เรียนมาหรือว่า
ขอบคุณค่ะ
หรือว่าเป็นอาชีพประจำตัวอยู่แล้วหรืออย่างไรคะ
มันเริ่มต้นจากเราอยากเป็นตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วเราก็มีโอกาสที่พอเราเรียนจบเนี่ย เราก็มีครูมาทาบทามเราว่า เอ่อ ลองไปเป็นหมอทำขวัญนาคไหม แล้วเราก็ลงไปฝึกกับเขาหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ลงงานเนี้ย สรุปคือผลตอบรับมันดี แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ย กระแสเราก็ไม่ได้มี ไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรงานมันก็ไม่ได้เยอะ ก็จะเป็นอาชีพเสริมในช่วงแรกๆของเราก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ย แต่พอหลังจากที่เราประกวดรายการรายการนึงจบไปแล้วเรามีคนรู้จักมากขึ้น ก็กลายเป็นว่างานมันเยอะมากขึ้น ก็กลายเป็นอาชีพหลักของเรา แต่ว่าในเรื่องว่า จริงๆมีวัยรุ่นสวยๆผู้หญิงอะไรเงี้ย แล้วก็น้องๆผู้ชายค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เพียงแต่ว่า เขาเรียกว่ากระแสมันยังไม่ได้เข้าถึงเขาเท่านั้นเอง จริงๆฟ้ามองว่าเด็กยุคนี้เก่ง แล้วก็หัวไวมากๆเลย แล้วก็หน้าตาดีที่มาทำ เอ่อ คนหน้าตาดีที่มาทำหมอทำขวัญนาคก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะตอนเนี้ย
ก็ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ
อืม
เพราะว่ามันอ่าอย่างถ้าเราพูดถึงเรื่องของความสามารถที่เกี่ยวกับประเทศไทยหรือความการอนุรักษ์ต่างๆก็จะเป็นการร้องเพลงเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้องเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
นะคะ ร้องเพลงลูกทุ่งหรือว่าอะไรที่มันเป็นดั้งเดิมดั้งเดิมหน่อยอะไทยเดิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันแหวกมาเป็นหมอทำขวัญนาคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ special ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ มันทำให้เห็นว่า
ค่ะ
เออมันคนเริ่มมารู้จักจากคนที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญเลยหรือว่าไม่ได้รู้จักมาก่อนว่าคืออะไร แล้วแล้วไปร้องที่ไหนยังไงเขาก็รู้จักจากคุณอิงฟ้าด้วยนะคะก็ถือว่าคุณอิงฟ้าก็คืออีกหนึ่งกระบอกเสียงในการ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้เช่นเดียวกันนะคะจากการติดตามผลงานที่ผ่านมานะคะเราขออนุญาตชื่นชมนะคะขอเป็นตัวแทนแทนผู้ฟังทางบ้านหลายๆท่านอยากจะขอบคุณนะคะอยากจะขอบคุณเนี่ยที่มาสร้างแรงบันดาลใจดีๆนะคะมาร่วมกันเป็นกระบอกเสียงดีๆแล้วก็ร่วมกันสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราที่คุณอิงฟ้าได้รับตำแหน่งตรงนี้นะคะเราก็พอทราบมาว่าทุกทางที่เดินมาของคุณอิงฟ้าเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
มีอุปสรรคตลอดนั่นแหละนะคะมันไม่ได้สวยงามเหมือนที่เราเห็นตอนที่มงลงแน่นอนมันจะต้องมีอุปสรรคมันต้องมีการร้องไห้มันต้องมีการฝึกมันต้องมีการปวดแข้งปวดขา มันมันผ่านทุกช่วงเวลามานะคะเป็นกำลังใจให้ทราบดีว่าต้องเหนื่อยนะคะแต่ว่าเราจะไม่บอกว่าคุณอิงฟ้าสู้ๆนะแต่เราจะขอบอกว่าคุณอิงฟ้าทำได้แล้วกันแล้วก็จะสามารถทำได้อีกหลายๆเวทีแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะชื่นชมมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้นะคะมาร่วมพูดคุยกับรายการของเราซึ่งถือว่ารายการของเรานี่ก็เป็นรายการเล็กๆนะคะคุณอิงฟ้าที่เพียงแค่เราอยากเป็นกระบอกเสียงเพื่อสังคมเท่านั้นเองนะคะแล้วคุณอิงฟ้าก็ยินดีมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณจริงๆค่ะสุดท้ายนี้คุณอิงฟ้ามีอะไรอยากจะพูดกับเยาวชนคนไทยแล้วก็อยากจะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ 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 ยินดีมากค่ะ
ฝากถึงท่านผู้ฟังทางบ้านบ้างคะ
ก็เอจะบอกว่าในสังคมเราทุกวันนี้มันก็มีเรื่องที่จะต้องตึงเครียดกันมากพออยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ปัญหามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว ฟ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่ใช้ชีวิตในทุกๆวันนี้ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกในทุกๆวัน พยายามที่เรามองโลกในแง่บวกเยอะๆ แล้วก็ส่งพลังบวกให้กับคนรอบข้างเราเยอะๆ เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่า วันไหนเราจะแบบ เรา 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 เราจะจากโลกไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นฟ้ามองว่าในทุกๆวันมันมีคุณค่ามากๆ แล้วเราก็ควรที่จะให้คุณค่ากับชีวิตคนอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ เพราะคนทุกคนเกิดมานี่คือเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตเท่าเทียมกัน แล้วก็ตัวฟ้าเองเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเลย ที่อยากจะส่งพลังบวกให้กับทุกๆคน ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ แล้วก็มีความฝัน มีสิ่งอะไรที่เราอยากจะทำก็ใช้ความกล้าความพยายามผลักดันตัวเองไปให้ถึง ฟ้าเชื่อเสมอว่าความพยายามมันไม่เคยทรยศความสำเร็จอยู่แล้ว สิ่งสำคัญเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เรามีความสุข แล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเท่านั้นก็พอแล้วค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นข้อคิดแล้วก็คำพูดดีๆที่คุณอิงฟ้าฝากถึงท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะ
คันปากอยากเมา ในเราเส
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงคันปากอยากเมาส์ไหนเล่าสิค่ะ ในช่วงสุดท้ายนี้ก่อนที่คุณอิงฟ้าวราหะจะไปทำงานกันต่อนะคะ หรือว่าไปพักผ่อนกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราอยากจะให้คุณอิงฟ้าฝากบทเพลงนะคะ สักท่อนหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังนะคะ
ได้ค่ะ และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆจงลุกและอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง
ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับเรานะคะ คุณอิงฟ้าวราหะ
ค่ะ
miss grand thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้รายการ Voice of Power เสียงนี้เพื่อสังคมของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกากับเรื่องราวน่ารู้สู่สังคมไทยค่ะ วันนี้หวังว่าท่านผู้ฟังนะคะ จะมีแรงบันดาลใจดีๆในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของพลังบวกกำลังใจที่เราสองคนนะคะ ได้มอบให้ แล้วก็กระบอกเสียงดีๆสำหรับผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ หวังว่าทุกท่านนะคะ จะมีความสุขในวันนี้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ มีวินัยนะคะ ในวิถีใหม่ Next Normal สวมหน้ากากอนามัย ใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ Social Distancing กันเหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันคุกกี้พัชราวรัยเด่นนิติรัตน์ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ